ำเภอเมืองลำปางร่วมกับมูลนิธิไตรรักเขียมมะกะพิคุกองค์กรพปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำท่องที่ขอเชิญปีน้องพุทธศาสนิกชนร่วมงานประเพณีงานบุญตามรอยสักธาไหว้สาอริยสมเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมมะโกประจำปี2565ระหว่างวันที่7-9พฤศจิกายนนี้ ที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขม,มโกตํตมบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางชมขบวนอันเชิญเครื่องสักการะแบบโบราณอันยิ่งใหญ่นิทัศการประวัติหลวงพ่อเกษมเขม,มโกและราชวงศ์ทิพจักราชิวงศ์หรือราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนและนิทัศการคติธรรมของหลวงพ่อเกษมเขม,มโกร่วรมทำบุญฟังพระธรรมเทศนาสวดพระอ,อภิธรรมทุกคืน พิธีสวดพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรเข้าสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวนร้อยสิเวทรูปเลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีจากวัดลำปางสินค้าราคาประหยัดและผลิตผลเกษตรอินทรีย์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลำปางโทร5 5 4 2 7 7 2 2 2